ในช่วงปี2ปีก่อนนะครับพี่แมวส่วนใหญ่ก็คือโดนหลอกขายพันธุ์หลอกขายปุ๋ยอะไรอย่างงี้บ้างพี่แมวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเคสนั้นไหมครับ การปลูกโกโก้เนี่ยยังน่าปลูกอยู่ไหมครับ สวัสดีครับเกษตรสัญจร「Online」กลับมาเจอกับทุกคนอีกครั้งนะครับผมเป็นเกษตรสัญจรนะครับวันนี้เราจะได้คุยกับพี่แมวนะครับเจ้าของสวนโกโก้บ้านไร่เพิ่มพูนเกษตรอินทรีย์นะครับที่นี่เขาปลูกโกโก้แล้วก็แปรรูปโกโก้ขายเองด้วยแต่ก่อนที่จะไปคุยกันนั้นนะครับผมอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์และก็กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางของเกษตรสัญจรนะครับง่ายๆพิมพ์คำว่าเกษตรสัญจรเป็นภาษาไทยนะครับแล้วคุณก็จะเจอนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube X Blockdit นะครับมีหมดทุกช่องทางเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ผลไม้ตราตะวันต้นกล้านะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับในช็อปของเกษตรสัญจรนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Shopee นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับและตอนนี้พี่แมวก็อยู่กับผมแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่แมวกันสวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะ
โอเคก่อนจะไปคุยกันครับพี่แมวรบกวนพี่แมวแนะนำตัวนิดนึงครับ
พี่ชื่อเมธาพรนะคะจิราวุฒิโชติค่ะหรือว่าพี่แมวนะคะเป็นเกษตรกรเต็มตัวค่ะปลูกโกโก้อยู่ที่บ้านไร่เพิ่มพูนค่ะบ้านไร่เพิ่มพูนแพร่นะคะ
ก่อนที่จะมาปลูกโกโก้เนี่ยพี่แมวประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับ
พี่เป็นแม่ค้ากลางคืนค่ะพอพี่ขายของตอนกลางคืนอดนอนเนาะพี่ก็อายุเยอะทำให้ร่างกายเริ่มมีปัญหาค่ะมีปัญหาด้านร่างกายนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีพี่ก็เลยต้องหันหาสิ่งที่ว่าจะมาช่วยดูแลร่างกายเราแล้วทีนี้ พี่ไปเจอตัวโกโก้พี่ค้นดูคุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ของเขา มีประโยชน์ทางด้านสมองแล้วก็ บำรุงร่างกายแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขามีตัวต้านอนุมูลอิสระมันช่วยในการรักษาการอักเสบของร่างกายสามารถป้องกันการเป็นมะเร็งได้อย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งก็คือช่วยควบคุมด้านไขมันความดันได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลย ค้นหาข้อมูลมาเรื่อยๆ
ครับ
มันไม่มีพื้นที่ที่ปลูกในจังหวัดแพร่ค่ะพี่ก็เลยเอามาปลูกเองเลยเพราะว่าเราจะหาโกโก้หรือว่าผลผลิตที่แปรรูปจากโกโก้เป็นช็อกโกแลตแท้เป็นช็อกโกแลตสดเนี่ยมันยากมากค่ะ
ก็ในช่วงปี2ปีก่อนนะครับพี่แมวทางเราก็เคยมีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการปลูกโกโก้นะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็แบบมีผลที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคนักนะครับก็ว่าส่วนใหญ่ก็คือโดนหลอกขายพันธุ์หลอกขายปุ๋ยอะไรอย่างงี้บ้างพี่แมวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเคสนั้นไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพี่สรรหามาปลูกเองค่ะ
อา ครับด้วยประโยชน์ด้วยอะไรอย่างที่พี่แมวบอกไว้เนาะน่าสนใจมากเลยครับอือฮึ
ค่ะ อือฮึ
พูดถึงธรรมชาติของต้นโกโก้นิดหนึ่งครับพี่สายพันธุ์ที่เราปลูกนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับแล้วก็ธรรมชาติของเขานี่คือเขาต้องการอะไรบ้างครับดินแดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือพี่เอามาตอนแรกๆเกษตรเขาสนับสนุนเขาบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ใช่ไหม
อา
ตอนนั้นน่ะมันมีแค่พันธุ์ชุมพรค่ะมันไม่ได้มีหลายพันธุ์
ครับ อืม ครับ
พอมาปลูกแล้วเนี่ยคือการดูแลโกโก้อะพี่ทำของพี่เองนะคือพี่
อืม
ทำกินเองพี่ปลูกแบบออร์แกนิกอินทรีย์คือพี่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าพ่นฮอร์โมนหรือบำรุงอะไรต่างๆเลยพี่ปลูกแบบธรรมชาติ
อืม อืม
ใช้ปุ๋ยคอก ที่บ้านพี่ทำเลี้ยงจิ้งหรีดด้วยเนาะพี่ก็ใช้ปุ๋ยขี้จิ้งหรีดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับ
แล้วปัญหาก็คือแมลงเยอะมากเชื้อราอีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะยากนิดนึงผลผลิตที่ออกมาแรกๆแทบไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าเชื้อราเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยดังนั้นพี่ก็เลยศึกษาดูการปลูกเขาก็คือหนึ่งเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นเขาโปร่งมันจะได้ไม่มีเชื้อรานะคะแล้วส่วนแมลงพี่ก็ต้องเข้าไปดูเขาทุกวันถ้ามีแมลงมากัดกินใบหรือกิ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องกำจัดด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันยากอยู่
ครับ
<laughs> ตอนแรกๆนะความเข้าใจกับเขาอยู่ประมาณปีหนึ่งค่ะพอ
<chuckles> ครับ
มันเริ่มโตขึ้นเราเริ่มเข้าใจเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ยากเลย
ครับ พี่แมวครับเราใช้ระยะเวลาในการปลูกนะครับจนถึงเก็บเกี่ยวผลได้เนี่ยใช้เวลาเท่าไรครับ
โกโก้จะออกลูกประมาณปีที่สองที่ปลูกนะก็จะออกลูกเลยเขาจะเป็นดอกก่อนเนาะตั้งแต่ดอกจนถึงผลเล็กๆก็จะประมาณ15วันนะคะแต่ว่าโกโก้ดีอย่างนึงนะก็คือเขาออกดอกตลอดปีหมายถึงเรามีผลผลิตเก็บได้ตลอดเลยพี่วนเก็บอาทิตย์ละครั้ง15วันครั้งก็มี
ครับ อืม โอ้โฮมันเร็วเหมือนกันเนาะผมนึกว่ามันจะแบบนานมากกว่าจะแบบออกมาขนาดนั้น
ไม่อะค่ะ
อันนี้พี่แมวทำมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้
ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
ว้าว หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้แนวโน้มการปลูกของคนนี่เป็นยังไงบ้างพี่แมว
ตอนนี้น่าจะ drop มากเลยเนาะ <laughs> ตอนแรกๆอ่ะมาเป็นเขาเรียกว่าพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เนาะที่เขาแนะนำให้ปลูก
อืม อา ครับ
พอเขาเจอปัญหาก็คือปลูกแล้วไม่มีที่รับซื้อเกษตรกรที่หวังจะปลูกเพื่อจะขายลูกโกโก้อันนี้คือล้มเหลวเลยตลาดไม่มีแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่มีใครรับซื้ออย่างเงี้ย
ครับ
แต่สำหรับพี่มันไม่ใช่เนาะเพราะว่าพี่ปลูกทานเองเท้าความตอนแรกๆเลยคือพี่ปลูกออกมาแล้วมันมีลูก
ครับ
พอมีลูกปุ๊บเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อถึงจะเป็นโกโก้หรือช็อกโกแลตพี่ก็ยังงงอยู่เลยว่า ไอ้อย่างวะอย่างเงี้ยพี่จะเอาไปทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เริ่มศึกษาการแปรรูปนั่นแหละค่ะคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่มีตลาดมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
เออๆๆ อืม
แล้วก็เอาไว้ทานเองได้ด้วยแล้วก็ขายได้ด้วยแล้วก็ทำให้เราอยู่ณตรงจุดนี้ได้อะค่ะ
ครับ อา ครับ กำลังจะไปถามเลยว่าตอนเนี้ยราคาที่เขาซื้อเป็นผลไปเลยกับซื้อเมล็ดแห้งอย่างเงี้ยพี่ตอนนี้เขาขายกันที่ราคากิโลกรัมละเท่าไรครับ
ตอนนี้นะคะตลาดนะตอนนี้นะผลจริงๆอะเขารับซื้อนะตอนนี้อยู่ที่กิโลละ5 บาทถ้ามีคนรับซื้อนะ
อืม ครับ
แล้วเมล็ดเนี่ยในตลาดเนี่ยถ้าเป็นเกรดรวมเลยอะ โดยทั่วไปจะอยู่ที่100กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
แต่สำหรับพี่ขายมันพี่ไม่ได้ขายนะตรงนั้นเนาะพี่แปรรูปไปถึงตัว
อืมๆ
mass อะค่ะพี่จะขาย mass ขายเมล็ดพี่ก็จะขายในเกรดที่คัดเราจะขายในเกรดที่ดีหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ มาคุยกันในส่วนของการแปรรูปเนาะพี่แมวของพี่แมวนี้แปรรูปเป็นอะไรไปบ้างนะครับ
ที่พี่ทำนะตรงนี้นะคะก็จะมีหลายตัวก็จะมีตัวโกโก้ผงเพียว100%ก็คือไม่ได้ผสมครีมเทียมหรือน้ำตาลหรืออะไรเนาะแล้วก็มีแมสตัวแมสก็คือตัวที่เราจะไปทำเป็นช็อกโกแลตหรือว่าทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ อา
ก็มีโกโก้ nib มีเมล็ดของโกโก้จำหน่ายด้วยหรือ cocoa bean มีช็อกโกแลต bar dark 100 dark 70ตามแต่ลูกค้าต้องการแล้วก็มี ตัวช็อกโกแลตสดเอาไว้ชงทานได้เลย ค่ะหลายตัวอยู่
อืมครับแล้วถ้าอย่างงั้นถ้าเราแบบสมมุติว่าเราไม่ขายเราเอามาทำเองเรามาแปรรูปเป็นผงโกโก้หรือว่าเป็นช็อกโกแลตเองอย่างเงี้ยพี่ เรามีวิธีทำยังไงบ้างครับ
ก็เราก็ไปเก็บผลของโกโก้มาที่สุกแล้วนะมันจะเป็นผลสีเหลืองเนาะเก็บมาแล้วเราก็เอาเมล็ดของเขาอะค่ะมาเข้าสู่กระบวนการหมักพอหมักเสร็จแล้วครบกำหนดเราก็เอามาตากความชื้นของเขาหมดไปแล้วเขามีความแห้งแล้วเป็นเกรดที่เราพอใจแล้วเราก็เอามาเก็บไว้ค่ะเก็บไว้แล้วเราก็เอาตัวเมล็ด
ครับ อือฮึ
แห้งนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าโกโก้บีนเอามาอบหรือว่ามาคั่วก็ได้อะค่ะแล้วก็มากระเทาะเปลือกออกเอาเมล็ดข้างใน
อา
เขาเรียกว่า cocoa nib ตัวนี้ค่ะแล้ว
ครับ
cocoa nib ตัวเนี้ย เอามาทำขึ้นกระบวนการแปรรูปถ้าเราจะทำเป็น mass เนาะทำเป็น mass เลยก็คือเราก็เอาเข้าใส่เอา cocoa nib ตัวเนี้ย เข้าใส่เครื่องบดเลยบดให้ละเอียดประมาณ48
อือฮึ
ชั่วโมงประมาณ2 วันน่ะนะคะให้มันละเอียดเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วถ้าเราจะเอามาทำเป็นผงโกโก้เนี่ยเราก็เอาตัว cocoa nib อะค่ะ มาสกัดไขมันออกก่อน เขาเรียกว่า cacao butter ตัวนี้เราจะได้อีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อืม
ค่ะก็คือไขมันของโกโก้เสร็จแล้วเราก็เอาตัวกากที่เราสกัดออกมา
ครับ
เอามาปั่นให้ละเอียดเนาะแล้วก็เอามากรองให้เป็นผงให้ละเอียดที่สุดอะค่ะตัวนี้ก็คือผงโกโก้ที่เราทานกันเป็นผงโกโก้เพียวลอยค่ะก็จบกระบวนการนี้เลย
ครับ อืม อืม ครับ ครับในส่วนของการตลาดครับพี่แมวเนี่ยมีการทำตลาดช่องทางไหนบ้างครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะออนไลน์ของพี่แมวก็เปิดหน้าเพจแล้วก็หน้า Facebook ของตัวเองค่ะแล้วก็ส่วนออฟไลน์ก็คือมีร้านมีหน้าร้านเนาะเป็นคาเฟ่เล็กๆอะค่ะให้เขาเข้ามาได้ชมสินค้าแล้วก็ได้มาพูดคุยได้สอบถามกระบวนการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่มาที่ไปของโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตแล้วก็สาธิตให้ลูกค้าว่าเวลาซื้อแมสออกไปชงยังไงบอกวิธีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เป็นศาสตร์น่าสนใจคล้ายๆกับ Specialty กาแฟนิดหนึ่งเบาๆเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะโกโก้เขาจะมีลักษณะเด่นของเขาก็คือแต่ละท้องที่อ่ะรสชาติจะไม่เหมือนกัน
อา
มันอยู่ที่เขาเรียกว่ากระบวนการหมักเนาะการหมักของโกโก้เราจะใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติของแต่ละท้องที่รสชาติมันก็เลยจะไม่เหมือนกันเลยสักที
อืม รวมถึงความหอมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเปรี้ยวขมฝาด อยู่ที่การหมักหมดเลย
อุปกรณ์ต่างๆอะพี่แมวมันราคาสูงไหมครับ
เราทำเป็นแบบครัวเรือนเนาะเราไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่
อืม
ก็ไม่สูงมากค่ะอุปกรณ์เราจะใช้ในส่วนที่เรามีแต่ที่ควรจะมีเลยก็คือตัวบด
ครับ อืม
ค่ะตัวบดโกโก้
ครับที่บอกว่าบด48ชั่วโมงอะนะพี่
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็คือหมุนไม่หยุดอย่างงี้เลยเหรอครับ
มันก็มีพักบ้างค่ะ
อ๋อ ครับ
เราก็หยุดให้เขาสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วค่อยทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเครื่องพัง
ครับ อืม ของพี่แมวนี่มีคนเข้ามาดูงานด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะก็ เริ่มแรกที่พี่จะแปรรูปนะคะ มีมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เนาะอาจารย์สมบัติกันบุญนะคะเข้ามาช่วยในการสนับสนุนผลักดันให้
อืม
เปิดหน้า <laughs> เพราะปกติพี่จะทำทานเองนะคะ
<chuckles> ครับ
พอ แม่โจ้เข้ามาสนับสนุนอย่างเงี้ยแนะนำให้ออกผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์โกโก้ของพี่ตัวแรกก็คือได้มาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ค่ะหลังจากนั้นมาก็ มีการดูงานนะคะซึ่งผ่านทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรเนาะที่ปลูกโกโก้และอยากแปรรูปก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยก็สอนหมดค่ะ
ครับ อืม ครับ
ไม่มีกัก
<chuckles> พี่แมวครับในส่วนของสินค้าที่เราแปรรูปออกมาครับตอนนี้พี่แมวมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ที่ทำในตอนนี้นะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็น โกโก้ powder นะคะที่บอกว่าผ่านการสกัดไขมันออกนะคะตัวนี้เป็นผง
อืม ครับ
pure 100%นะคะ ที่ร้านหน้าร้านก็จะจำหน่ายอยู่ที่กระปุกละ100บาทนะคะมี
อืม
150 กรัมนะคะในกล่องนี้จะมี10ซอง นะคะแต่ถ้ารวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ150บาทนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้ ชาเปลือกโกโก้นะคะ ที่เราอบโกโก้แล้วก็กระเทาะเอาเมล็ดข้างในเขาออกอะค่ะ ไอตัวเปลือกอะเราไม่ได้เอามาทิ้งนะคะ เราก็เอามาทำเป็นชาตัวนี้
อืม
จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก ตัวนี้เขาเรียกว่าแมสร้อยค่ะ
อืม
ที่พี่บอกว่าเรายังไม่ได้ผ่านกระบวนการนะคะ ก็คือเอาไปบด 48 ชั่วโมง แล้วก็ เทเป็นแพ็กเกจเข้ามาแล้วก็เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าตู้เย็น แล้วก็เราก็เอามาสไลด์ เพื่อที่ว่ามาชงเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตสดอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะดีมากทานได้แบบ ประโยชน์ครบจบที่ตัวนี้เลย อันนี้จะอยู่ที่กิโลละ 1,000 บาทนะคะ 1 ซองนี้ก็คือ 500 บาท 500 กรัมค่ะ
ครับผมในมุมมองของพี่แมวครับการปลูกโกโก้เนี่ยยังน่าปลูกอยู่ไหมครับ
ปลูกเพื่อขายผลไม่น่าปลูก แต่ถ้าปลูกเพื่อรองรับกิจการอย่างการท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย
อืม
อย่างเราจะทำคาเฟ่ใช่ไหม เราก็ดึงจุดเด่นตรงนี้มาใช้ก็โอเค
อา
แล้วถ้าปลูกเพื่อการแปรรูปตลาดโกโก้ก็ยังไปได้ไกล เน้นก็คือแปรรูปไปได้ค่ะ แต่ถ้าปลูกเพื่อขายผลก็ยากหน่อย ก็ถ้าปลูกไปแล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่าปลูกแล้วได้ผลผลิตแล้วนะคะ ถ้ามีตลาดรองรับก็ดีไป แต่ถ้าไม่มีตลาดที่ว่าจะขายผลนะคะ ก็เรียนรู้เรื่องการแปรรูปอะค่ะ ตัวนี้ยังไปได้อยู่ ยังไม่ได้ปลูกก็ศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนนะคะ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะบางพื้นที่อาจจะขายได้แต่บางพื้นที่อาจจะขายไม่ได้ก็ได้ ครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้พี่แมวนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่สนใจจะปลูกหรือว่าคนที่สนใจที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปโกโก้ของเราครับ
ก็สามารถติดต่อได้นะคะในเพจโกโก้บ้านไร่เพิ่มพูนนะคะ แล้วก็มี Facebook นะคะ จะเป็น บ้านไร่เพิ่มพูนเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะคะ TikTok เมธาพรช็อปค่ะ
โอเคสนุกมากพี่วันนี้ก็คือเปิดโลกการปลูกโกโก้ของผมพอสมควร <chuckles> อยากมีสักต้นถ้าเกิดปลูก2ต้นอย่างเงี้ยพี่ถ้าเกิดแล้วเอามาเรา
ไม่พอหรอก ไม่พอไปรูปไม่พอไปรูป
ไม่พอใช่ไหม
กินสดก็ไม่ได้เราไปศึกษาดูปกติมันกินสดไม่ได้นะคะกัดกิน
อ๋อ ครับ
กินได้หมายถึงว่าเยื่อเขาขาวเขากินได้แต่ถ้าจะกัดทั้งเมล็ดเลยอะไรเลยอย่างเงี้ยมันกินไม่เหมือนผลไม้ทั่วไป มันต้องผ่านกระบวนการก่อนมันถึงจะมีประโยชน์เนาะถ้ากินผิดมันก็เป็นโทษอะค่ะทุกอย่างมันเหมือนกันหมด
มันก็ไม่ควรเนาะ อา โอเคต้องขอบคุณพี่แมวมากนะครับที่วันนี้มาแชร์นะครับประสบการณ์แล้วก็การทำเกษตรในแบบที่แบบว่าปลูกเองกินเองและนอกจากนั้นก็ยังขายสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะครับมันก็เริ่มต้นจากสุขภาพเนาะพี่เนาะว่าสนใจที่อยากจะปลูกเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพตัวเอง
ถูกค่ะเริ่มต้นที่ตัวเรา
แล้วก็ ดีมากเลยครับพี่แมวก็ขอบคุณพี่แมวมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับโกโก้การปลูกก็สำคัญนะครับส่วนการหาตลาดก็สำคัญเช่นเดียวกันการจำหน่ายด้วยตัวเกษตรกรเองอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้โดยตรงให้กับเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรือว่าการขายสินค้าอื่นๆต่างๆที่เราผลิตได้นั้นก็เป็นเรื่องที่เกษตรกรควรที่จะมีความรู้ติดตัวไว้นะครับเกษตรสัญจรก็เป็นทุกกำลังใจสำหรับเกษตรกรนะครับขอบคุณที่ติดตามชมจนถึงตอนนี้นะครับเกษตรสัญจร「Online」จะมาเจอกับทุกคนทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตร เรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ